สวัสดีฮะทุกท่านวันนี้เรามาเล่น Skywars กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทุกคนเป็นไงบ้างฮะ คอมผมเสีย ผมกลับมาทำคลิปได้แล้ว หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 2 อาทิตย์แต่ว่ามันมีหลายอย่างเกิดขึ้น ตอนนี้โรงเรียนผมเปิดแล้ว แล้วผมก็ แทบจะไม่มีเวลามาอัดคลิปเลยจนกระทั่งวันนี้ผมอยู่ๆผมก็ขยัน ทำไมผมถึงหายไปตั้ง2 อาทิตย์อะที่มันสามารถมันเร็วได้มากกว่านั้น คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ No, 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 no. That's not gonna working, bro. Nope, not today. <laughs> Look at that guy. Cut this out because I speak English. Oh God. Good day. No, no. What is this? What is this? Is that a thing? Ah, oh, oh, <laughs> what is this? อยู่ๆเน็ตก็แหลกสไปร์อะอะไรวะ2-3 วันก่อน ผมกำลังจะคิดอยู่ว่า โอ้ วันนี้ผมจะทำคลิปบ่นอะไรดี เอาจริงๆนะ ผมไม่คิดว่าผมต้องการ pickaxe นะ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องการ pickaxe ละ เขาไปอยู่อะไรในหลุมวะนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกับดักมากกว่า ฉะนั้นเราควรจะ อ่ะ ฉลาดมากเลย ผมขุดบล็อกให้ตัวเองตกผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับช่วงเปิดเทอมของผมก็ได้พอหลังจาก แต่พอผมคิดได้ปั๊บ อยู่ๆคอมผมก็จอฟ้าดื้อๆเลย ใช่ มันแบบว่าอ่ะ what is it? What is it? No, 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 no. No ยังไงก็ตาม No, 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 no. No. เฮ้ย นายจะฆ่าอูฐเหรอ นายจะฆ่าอูฐไม่ไม่ไม่ ไม่ผมมาฆ่าอูฐ <laughs> No โอ้โอ้ใช่ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่เอออูฐฉันจะอุตส่าห์จะตั้งชื่อนายว่าร็อกกี้ ไม่ไม่ผมเป็นอาชญากร โอ้พระเจ้า เออเออเออ เออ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  อะไรกัน โอ้ skill PVP คุณต้องขุด subscribe ให้ดีกี่ซะแล้ว ผมพยายามจะแบบว่าเปิด ผมพยายามจะซ่อมมันทุกอย่างแล้วล่ะตั้งแต่เปิดฝาคอมแล้วก็ปัดฝุ่น heatsink ปัดฝุ่นที่แรม อะไรก็ตามที่ทำให้ผมไม่ต้องเสียตังค์ไปซ่อมคอมอ่ะผมทำทุกอย่างโอเค ผมแบบว่า ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ผมสามารถอัดคลิปเกมได้โดยไม่ต้องเสียตังค์เยอะขนาดนั้น อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเขาทำกับดักเลยเนี่ย โอ้พระเจ้า ว้าว มันต้องเป็นกับดักที่สุดยอดมากเลย พอผมเปิดคอมขึ้นมา เฮ้ย คอมจอดำอ่ะ มันเป็นไปได้ไง บางทีนายอาจจะเสียบสายไม่ถูกก็ได้อ๋อลืมเสียบสายป่ะ เอ้ย คอมติดแล้วเย้ และหลังจากนั้นนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้น ผมก็กลับมา ผมก็ว่าจะกลับมาทำคลิปต่อ แต่ว่าผมขอเล่นเกมสักหน่อยแล้วกัน ผมไม่ได้จะอู้งานโอเคผม เขามันก็ต้องรู้จักการ relax บ้าง relax ด้วยไป อาจจะไม่ relax ดีขนาดนั้น แต่ว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมก็ได้ แต่ว่าเฮ้ย ผมไม่ใช่คนที่จะ ประทานโทษนะ เออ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  <laughs> ผมทิ้งกันไม่ได้ Oh, this is โอ้ no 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 อ่ะ <laughs> ผมเปิดทำไมเนี่ย Oh no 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 What is this? What is game happy? No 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 no, not today, not today, no. I'm not there today. Alright, kid. โอ้พระเจ้า อะไรวะเนี่ย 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 I just wanna play video game around here, bro. It's not a big deal. Please. Please. Block. Nope. Dead. Only dead. <laughs> ฮ่า got that. แต่การที่ผมเล่นเกมนั้นมันแบบว่าทำให้ผมได้รู้ว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันใหญ่กว่านั้น วันนั้นผมจำไม่ผิดว่าคืนนั้นอ่ะ คอมผมจอฟ้าไป 17 กว่ารอบ แต่ผลปรากฏว่าก็คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใช้คอมมานานแล้ว การ์ดจอใน CPU ผมเลยเสีย และนั่นเป็นการ์ดจอเยอะที่ผมมีด้วย นั่นเป็นการ์ดจอเยอะที่ผมมีโอเค โดนได้สิ Why I forgot why I just oh my god I just you ผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่า CPU มันน่าจะเก่าไปแล้วเพราะฉะนั้น well สิ่งดีที่สุดก็คือกลับมาใช้โน้ตบุ๊กเพื่อมาอัดเกมพวกนี้แต่ว่า คุณจะเห็นได้ว่าคุณภาพคลิปผมค่อนข้างจะกากลงนิดนึงนะ แต่คุณโทษผมไม่ได้หรอกนะเพราะคอมผมเสีย อีกเหตุผลหนึ่งทำไมผมไม่เอาคอมไปซ่อมมันก็คือ ผมเผลอทำกล่อง CPU ผมหาย ผมเป็นคนที่ความจำดีจะตายคุณไม่สามารถ โทษผมได้นะตรงนี้นะ ผมออกจะรอที่ อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู no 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 เออโห No no Dead only dead Dead. Oh, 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 what is this? What is this? ลงไปสู้กับ The Void ไปซะแล้ว อะไรวะเนี่ย What is this? อะไรกัน เขากระโดด ผมกระโดด โอ้พระเจ้า มันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากแน่ๆ โอ้พระเจ้าอินเทอร์เน็ตไม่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  no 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 ไม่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 ฉันไม่ยอมไม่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  What what โอเค เราจะไม่เชื่อใจสลามอยู่ข้างล่าง เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ผมกระโดดสลามลงไปแล้วแบบมันไม่เด้ง มันไม่เด้ง แล้วผมก็ตกโลกตาย เฮ้ย โห โหกูโดนเกรียนไอ้เหี้ย No. เออโอ้ No. Not today, Nate. Not today. มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว มันโบเบ โอ้โอ้ snap โอ้พระเจ้าเขาต่อบล็อกขึ้น โอ้จุดอ่อนของผมไม่นะ ไม่นะ จุดอ่อนของผม What is this? จุดอ่อนเดียวของผม แล้วเขาก็ถูกฆ่าอยู่ดี Getting destroyed nerd. อ่ะโอเค I'm getting destroyed. Oh, what is this? Oh. No. มันไม่ตาย ผมไม่ตายง่ายๆหรอกนะคุณ ถ้าตายง่ายก็คงไม่ทำคลิปนี้หรอก เอาล่ะ ยังไงก็ตามเรามาเล่น gameplay สุด epic กันดีกว่า โอ้ชายคนนั้นเขากำลัง โอ้ ผมชนะแล้ว โอ้อ้าวชนะเหรอ ว้าว ว้าว gameplay สุด epic คุณควรจะกดไลค์และ Subscribe ให้กับช่อง HidekiOwO คุณคิดว่าไงถ้าผมทำคลิปประมาณสัก 20 นาที แล้วผมบ่นประมาณสัก 5 นาที แล้วคุณต้องดูเกมทนดู gameplay ยาวเลย คุณคิดว่าไงนั่นเป็นไอเดียที่ดีไหมผมคิดว่ามันก็โอเคนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีสุดตั้งแต่ผมคิดมาได้เลยแหละเออโอ้โอ้โอ้ no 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 scam. What is this? What the heck? คุณเห็นนั่นไหมมันเลาะมันเหมือนแบบว่า โอเคผมกาก <laughs> โอเคผมกากเองโอเคยังไงก็ตามโอ้มีคนเติมด้วยแฮะ แต่เขาเป็นคนที่ดีเขาไม่เลือกโหมด overpower เขาเป็นคนที่ดี ผมว่าเขาคงไม่ใช่try hard อะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ What is this? What is this? Not say no. <laughs> You gonna do that? That's not gonna work, bro. That's not gonna work. Alright, that's it. I'm not going. And he got boost. Why? มันคือคำสาปมันคือคำสาปผู้เล่น Bedrock ทุกคนมันต้องกระโดดตกโลกเองด้วยเหตุผลบางอย่าง มันไม่ใช่สิมันไม่ใช่สำหรับผู้เล่นแล้วมันคือคำสาปอย่างไรก็ตามอยากชนะสัก10ครั้ง แบบไม่แพ้เลย ผมจะได้เอาคลิปลง YouTube แล้วผมจะได้ตังค์จาก YouTube yes แต่ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าเน็ตผมกากมาก ผมรู้สึกชินนะตอนที่ผมอัดคลิปพวกเป็นอัดคลิปอะแต่ว่า พวกมันเป็นวิธีเดียวที่ผมจะทำมันจะเป็นการโชว์character ของผม แล้วคุณจะได้กดไลค์และ subscribe ผมไงล่ะและทำไมผมทำอย่างนั้นทำไมผมยังทำอย่างนั้น What? Why I will do that? โอ้พระเจ้า ไม่ไม่ไม่ I'm almost getting old actually, but <laughs> I actually gonna survive it. I don't know. I don't know. I don't know how to. Okay, we need job. We need everything that's essential to us. Alright, we're not gonna be that guy. Is that nothing? Oh no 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 no. Oh God, what is this? Oh God. Oh God. โอ้พระเจ้าคลิปผมไม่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 อาชีพผมไม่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 อาชีพผมคือการพังฆ่าเด็กทิ้งไม่ได้นะคุณไม่ได้คลิปเออเออไม่ได้ No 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 getting old, no no. <laughs>